SCB Securities Present. Podcast by SCBS Research.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการ HOT Question ถามตอบประเด็นร้อน วันนี้ผมออสติน กับน้องโบ๊ทสิทธิชัย ดวงรัตนฉายา ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบล.ไทยพาณิชย์ นักกลยุทธ์ของเรานะครับ ก็จะมาวิเคราะห์กันถึงประเด็นร้อนในวันนี้ก็คือในเรื่องของ Fed Tapering กับ Omicron นะมาแล้วจะลงทุนยังไง ก่อนอื่นผมก็ขอเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก่อนเลยว่านะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีปัจจัยร้อนฉ่าที่เข้ามากระทบเศรษฐกิจการลงทุนในช่วงปลายปีนะที่ควรจะเป็นช่วงที่สดใสนะครับเรื่องของภาพเศรษฐกิจรวมถึงการลงทุนในก่อนหน้าสัปดาห์นี้นะครับผมเหมือนเป็นภาพที่ดูสดใสขึ้นนะครับผมเศรษฐกิจก็กำลังเข้าสู่ในภาพของ normalization หรือความที่เป็นปกติมากขึ้นนะครับผมปัจจัยอย่างพวกที่ทำให้เกิดเงินเฟ้ออย่างเช่นพวกราคาน้ำมันราคาโภคภัณฑ์รวมถึงปัญหา supply chain ต่างๆเนี่ยเราก็เริ่มเห็นสัญญาณที่คลี่คลายลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนกับสหรัฐก็เหมือนดูดีขึ้นอย่างน้อยก็เพราะว่าตัวสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนกับโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐท่านก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับตามที่เราได้เห็นข่าวกันไปนะครับผมส่วนของไทยเราก็กำลังเปิดประเทศมีการคลายล็อกดาวน์จำนวนผู้ติดเชื้อก็ลดลงจริงๆปัจจัยเหล่านี้เนี่ยน่าจะทำให้เศรษฐกิจและการลงทุนในปีหน้าเนี่ยน่าจะไปได้นะครับผมในระดับหนึ่งแต่กลายเป็นว่าปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องเมื่อคืนนี้เลยนะครับผมก็มีปัจจัยลบขนาดมหาศาลเลยที่เข้ามากระทบเรื่องของเศรษฐกิจและก็การลงทุนโดยในปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดข่าวการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อโอไมครอนนะครับผมที่มาจากแอฟริกาใต้นะครับผมซึ่งกลายเป็นมีการกลายพันธุ์ถึง 30-50 จุดแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่วัคซีนปัจจุบันจะอยู่นะฮะแล้วก็เริ่มมีผู้ติดเชื้อนอกประเทศต้นกำเนิดก็คือประเทศแอฟริกาใต้ปัจจัยลบที่2ก็คือเมื่อคืนนี้เลยนะครับผมก็คือทางประธานเฟดหรือว่าคุณเจอโรม พาวเวลก็ประกาศว่าความเสี่ยงเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยมีมากขึ้นแล้วและประเด็นที่เคยมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัจจัยชั่วคราวนะครับผมหรือว่า transitory เนี่ยผิดพลาดนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่เงินเฟ้อจะขึ้นรุนแรงต่อเนื่องนะฮะตามมุมมองของตัวคุณโพเวลเนี่ยนะครับผมทำให้เฟดเนี่ยก็อาจจะมีการลดทอนในเรื่องของ QE tapering เร็วขึ้นนะครับผมโดยอาจจะต้องลดทอนตัว QE นะฮะที่เคยมองว่าจะลดทอนเดือนละ 15,000 ล้านนะครับผมก็ต้องมาลดทอน 30,000 ล้านนะครับผมซึ่งปัจจัยนี้ก็จะทำให้ QE อาจจะยุติลงเร็วขึ้นนะครับผมจากที่เคยมองว่าจะลงในเดือนมิถุนาในปีหน้านะครับผมก็มาเป็นในเรื่องของเดือนมีนานะครับผมแล้วก็ตลาดก็มองว่ามีความเป็นไปได้มากขึ้นว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นด้วยนะครับผมเพื่อคุมในเรื่องของเงินเฟ้ออะไรต่างๆปัจจัยลบทั้งสองก็น่าจะมีผลกระทบต่อเรื่องของเศรษฐกิจรวมถึงการลงทุนอย่างมีนัยยะสำคัญในระยะต่อไปนะครับผมแน่นอนวันนี้ผมแล้วก็น้องโบ๊ทจึงขออนุญาตมา พูดคุยกันในประเด็นเหล่านี้กันนะครับผมโดยขอถามคำถามแรกกับน้องโบ๊ทเลยครับว่าอยากให้น้องโบ๊ทช่วยสรุปในเรื่องสถานการณ์โอไมครอนไวรัสหน่อยนะครับผมว่ามันคืออะไรแล้วก็แตกต่างจากสายพันธุ์ก่อนๆยังไงแล้วก็มีความเสี่ยงไหมแล้วเราต้องล็อกดาวน์ทั่วโลกอีกครั้งหรือเปล่านะครับผมก็ขอเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ออสตินครับสำหรับคำถามครับ ตรงไปตรงมาเลยครับ Omicorn เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับที่ต่อยอดแล้วก็เป็นการกลายพันธุ์นะครับจากตัวเดลต้านะครับ ก่อนหน้านี้เรามี variants of interest ก็คือในส่วนของตัว Delta Plus คนก็หรือว่าตัวนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกโฟกัสที่ตัว Delta Plus นะครับ แต่ภาพของตัว WHO นะครับก็อาจจะมีการประกาศในส่วนของตัว variant of concern นะครับที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องเห็นลักษณะของตัวไวรัส เห็นภาพของการกระจาย เห็นลักษณะนะครับแล้วก็อัตราการเสียชีวิตที่ชัดเจน ก่อนที่จะมีการประกาศว่าอันนี้เป็นไวรัสที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งยวด เหมือนอย่างในส่วนของตัวเบต้าแกมมาและก็ในส่วนของตัวเดลต้านะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกในรูปแบบนี้นะครับมันก็มี2สาเหตุแล้วกัน1เลย WHO อาจจะมองว่าอันนี้มันเป็นไวรัสสายพันธุ์นี้เป็นไวรัสที่มีการกลายพันธุ์ค่อนข้างเยอะและอยู่ในบริเวณที่ใกล้กับจุดกำเนิดในการสร้างสไปค์โปรตีนเวลาที่มันเป็นในรูปแบบนี้นะครับมีสไปค์โปรตีนมากกว่า30จุดมันก็จะมีโอกาสให้ตัวไวรัสตัวนี้สามารถจะมีการระบาดหรือว่าเข้าสู่เซลล์ได้ง่ายกว่าตัวไวรัสตัวอื่นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของตัวเดลต้าซึ่งว่ากันว่าระบาดอาจจะเร็วกว่าในส่วนของตัวเดลต้านะครับที่เป็นไวรัสที่ระบาดอยู่ณปัจจุบันนี้ประมาณสัก 2-5 เท่าปัจจุบันนี้พบแล้วนะครับ19 ประเทศ 168 รายก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากนักเรามองว่าตัว WHO เนี่ยเป็นการตั้งข้อสังเกตมากกว่าเพราะยังไม่มีข้อมูลนะครับที่จะมา support นะครับแล้วก็ข้อมูลยังคงน้อยมากนะครับที่จะด่วนสรุปว่าอันนี้เป็นไวรัสที่มีความรุนแรงค่อนข้างสูงส่วนที่2นะครับก็คือเมื่อไวรัสเนี่ยมันมีการกลายพันธุ์วัคซีนนะครับที่เราฉีดณตอนนี้อาจจะต้องมีการ reconfig ใหม่นะครับหรือว่ามีการทำขึ้นมาใหม่ซึ่งตัวโมเดอร์นานะครับตัวไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคแอสตราเซเนกาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าประสิทธิภาพของตัววัคซีนจะลดลงนะครับเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพของตัววัคซีนที่มีต่อในส่วนของตัวไวรัสที่มีมาก่อนหน้านี้ดังนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็อาจจะดูเหมือนเป็นข้อสังเกต2อันนะครับที่ทำให้ WHO เนี่ยมีความกังวลบนสายพันธุ์ตัว Omicorn นอกนั้นเนี่ยมันมาประกอบภาพกันกับในส่วนของตัวโควิด -19 ที่กำลังมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอยู่ในช่วงทุกวันนี้นะครับและเราก็เข้าสู่ในช่วงของเดือนธันวาคมที่เป็น long weekend นะครับมีการสังสรรค์เข้าสู่หน้าหนาวซึ่งถือว่าเป็น risk period หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงค่อนข้างมากผมเลยเชื่อว่าด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเลยทำให้ WHO มีการประกาศนะครับว่าตัว Omicorn เป็น variant of concern ประสิทธิภาพวัคซีนลดลงการระบาดเร็วขึ้นมันก็จะนำมาซึ่งการล็อกดาวน์นะครับหรือว่าการดำเนินนโยบายที่เข้มข้นในแง่ของการจำกัดนะครับมากขึ้นเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมานะครับเราเห็นละโมร็อกโกออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์เยอรมันอังกฤษต้องยอมรับเนาะว่ามีการล็อกดาวน์นะครับมากขึ้นเมื่อเทียบกับในช่วงของ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแต่เทียบกันไม่ได้นะครับเมื่อเป็นภาพของการล็อกดาวน์เมื่อเทียบกับในช่วงของปี 2020 เป็นต้นมาเพราะว่าหนึ่งเลยคือเรามองว่าภาพของการฉีดวัคซีนเนี่ยตัวหนึ่งที่สามารถจะลดอัตราการเสียชีวิตได้และคนก็รู้นะครับและก็เข้าใจที่จะเรียนรู้อยู่กับตัววัคซีนและก็ในส่วนของตัวไวรัสมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการล็อกดาวน์นะครับย่อมเกิดขึ้นแต่ผมคิดว่าไม่ได้รุนแรงเท่ากับในช่วงของไวรัสไวเรียนที่ผ่านมาและตามทฤษฎีอัตราการเสียชีวิตนะครับยังไม่ชัดเจนแต่ทางทฤษฎีเนี่ยมันบ่งชี้ว่าการเสียชีวิตเนี่ยนะครับหรือว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยจะไม่เพิ่มขึ้นหรือไม่รุนแรงเท่ากับตัวไวรัสสายพันธุ์ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปนะครับของตัว WHO ว่ารุนแรงขึ้นไหมนะครับยังตอบไม่ได้แต่ระบาดเร็วขึ้นแน่ลดทอนนะครับประสิทธิภาพของตัววัคซีนแน่มีการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นแน่ก็อาจจะต้องเป็นภาพของการติดตามนะครับว่าจะมีการระบาดในประเทศอื่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวไวรัสตัวนี้เราพบเจอมาครั้งแรกเนี่ยในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับปัจจุบันนี้ผ่านไปแล้ว 1 เดือนนะครับน่าจะมีการระบาดหรือว่ามีการกระจายตัวไปในหลายๆประเทศแล้วส่วนที่2นะครับก็อาจจะต้องติดตามเรื่องเกี่ยวกับตัววัคซีนว่าในอีก2สัปดาห์ข้างหน้า จะมีการประกาศว่าวัคซีน efficacy ประสิทธิภาพของตัววัคซีนเนี่ยลงมากขนาดไหนต่อไวรัสตัวโอไมครอนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของคำตอบนะครับที่ตอบพี่ออสตินนะครับคราวนี้ผมขอถามพี่ออสตินเพิ่มเติมแล้วกันนะว่าภาพของตัวไวรัสเนี่ยเราตอบไปแล้วนะครับในเชิงของตัว QE tapering หน่อยนะครับว่า ทำไมเฟดถึงมีการกลับลำที่จะประกาศว่าจะมีการลดทอนนะครับในส่วนของตัว QE tapering ในช่วงเวลานี้ปัจจัยพวกนี้เขา take into account ในส่วนของตัว Omicorn ไปแล้วหรือยังแล้วเงินเฟ้อที่มีความเสี่ยงเนี่ยมันมีความเสี่ยงจริงหรือเปล่าครับแล้วเศรษฐกิจตอนนี้ต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยที่เผชิญกับภาพของตัว Omicorn จากภาพของการล็อกดาวน์นะครับแล้วมี QE tapering มาเสริมด้วยเนี่ยนะครับรูปร่างหน้าตาของตัวเศรษฐกิจจะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงครับ
ครับขอบคุณครับน้องโบ๊ทครับก็เข้าสู่ภาพในประเด็นเรื่อง QE tapering หลังจากที่น้องโบ๊ทก็ตอบในเรื่องของตัว Omicorn ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าถามว่าเสี่ยงก็เสี่ยงแต่ว่าก็เรื่องของการเสียชีวิตอะไรต่างๆอาจจะไม่รุนแรงแต่เราก็ต้องรอภาพอีกครั้งหนึ่งแต่เรื่องล็อกดาวน์ก็อาจจะเริ่มเห็นด้วยเหมือนกัน คราวนี้เข้ามาสู่ในประเด็นในเรื่องของ QE tapering นะครับผมก่อนอื่นก็พี่สรุปประเด็นในที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เลยนะ 3-4 ประเด็นด้วยกันนะครับผมก็ ในเรื่องของการที่เฟดก็คือตัวคุณโพเวลเนี่ยที่ไปพูดกับตัวคณะกรรมาธิการของทางรัฐสภานะครับผมที่มีการเปลี่ยนมุมมองเนี่ยประเด็นสำคัญมันคืออะไรประเด็นแรกเนี่ยคือเขามองว่าเขายอมรับนะว่าเขาผิดพลาดในแง่ของว่าเงินเฟ้อซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกมันไม่ได้มันเป็นชั่วคราวหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ transitory มาโดยตลอดนะครับผมก็ในช่วงระยะหลังเขาก็ยังพูดคำนี้มาจนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือยังพูดอยู่ในการประชุม FOMC เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาก็ยังพูดในคำนี้อยู่นะครับผมแม้ว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยก็ขึ้นสูงสุดในรอบ 20 ปี 30 ปีอยู่ต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็ตัว CPI ก็อยู่ที่ 6.2 ก็สูงสุดในรอบ 30 ปีนะครับผมก็เขาก็ยังยืนยันว่ามัน transitory แต่ตอนเนี้ยเขาเริ่มยอมรับแล้วว่ามันผิดพลาดมันไม่ transitory โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่ว่าเขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับ เขาไม่ได้มองในแง่ของ supply side มากเท่าไหร่นักนะครับผมและตอนนี้ความเสี่ยงก็มันคือด้าน supply side ด้านการผลิตที่มีปัญหา bottleneck อะไรต่างๆนะครับผมอันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือเนี่ยเราก็วิเคราะห์ต่อว่าในเรื่องของประเด็นนี้ถามว่าทำไมเขาถึงพูดใน ประเด็นเรื่องของการที่จะเงินเฟ้อไม่ transitory รวมไปถึงเรื่องส่งสัญญาณว่าจะทำ QE tapering เร็วขึ้นแรงขึ้นอย่างที่ได้เกริ่นไปเนี่ยแม้ว่าจะมีเรื่องของ Omicorn เข้ามานะครับผมแล้วก็ภาพอย่างที่น้องโบ๊ทได้เรียนไปว่าถึงแม้มันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากเลยแต่ว่าแน่นอนมันเป็นความเสี่ยงแง่ลบต่อเศรษฐกิจนะครับผมซึ่งจริงๆมันน่าจะทำให้เงินเฟ้อชะลอตัวในระยะสั้นนะครับอันนี้มุมมองของเราแต่ว่าในมุมมองของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้นะถ้าให้เรามองจากมุมของเรามองไปเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าโพเวลเขาอาจจะเตรียม statement นี้หรือว่าร่างนี้ถูกเตรียมมาก่อนนะครับผมว่าการที่จะมีการกลับลำเนี่ยอาจจะมีการเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วคราวนี้ Omicorn เข้ามามันก็เลยทำให้ก็ยังจำเป็นต้องพูดในประเด็นนี้นะครับผมนะซึ่งสาเหตุว่าทำไมเขาต้องยูเทิร์นเนี่ยอย่างหนึ่งอาจจะมองในเชิงของ politics นิดนึงเป็น political economy นะครับผมว่าคือถ้ามองในแง่ที่ว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยก็เพิ่ง renominate หรือว่าเริ่มมีการเสนอชื่อคุณโพเวลให้กลับเข้ามาเป็นตัวประธานเฟดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งอันนี้คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถ้าเราจำกันได้นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาก็ไม่อยากอาจจะไม่อยากให้ตลาดนี่มีความผันผวนก่อนที่เขาจะมีการที่จะได้รับการเสนอชื่อเข้ามาอีกครั้งคราวนี้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้ามาแล้วฉะนั้นประเด็นนี้มันก็หมดไปเขาก็อาจจะเห็นในประเด็นที่เป็นวิชาการจริงๆคือเงินเฟ้อมันไม่ transitory จริงๆหรือเปล่านะครับผมก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้เขามีการพูดณตอนนี้แต่ไงก็ตามเนี่ยในประเด็นที่3ก็คือว่าเมื่อเขาพูดแล้วเนี่ยอย่างน้อยนี่เขาก็น่าจะต้องทำที่พูดเพราะว่าเป็นการยูเทิร์นครั้งสำคัญเลยแล้วก็ถ้าจะมากลับลำเร็วเลยเนี่ยก็คงอาจจะลำบากฉะนั้นในการประชุมวันที่ 14-15 ธันวาเนี่ยเราอาจจะเห็นการ tapering เร็วขึ้นอย่างที่เขาส่งสัญญาณจริงๆนะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้ QE อาจจะหยุดในเดือนมีนานะครับอย่างที่เขาเคยมองว่าจะเป็นการหยุดในเดือนมิถุนาแต่ไงก็ตามในประเด็นสุดท้ายนะครับผมก็คือสอดคล้องกับที่ประเด็นที่น้องโบ๊ทเรียนมาตอนต้นก็คือเรื่องของ Omicorn เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยต่อให้มันไม่รุนแรงมากจนกระทั่งถึงทำให้คนมีการเสียชีวิตมากนะครับผมแต่แน่นอนการมีการระบาดเนี่ยน้องโบ๊ทก็มองว่าน่าจะมีเรื่องของการล็อกดาวน์พอล็อกดาวน์มันก็กระทบต่อเรื่องของ growth หรือว่าเศรษฐกิจเพิ่มเติมค่อนข้างแน่นอนคำถามคือว่า เอ๊ะแล้วเงินเฟ้อนี่มันเสี่ยงจริงไหมอย่างที่คุณโพเวลว่าในมุมมองของเราแล้วกันนะครับผมเราไปมองในภาพของสาเหตุของเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมาจริงๆเราคุยกันเรื่องนี้ใน Hot Question หลาย episode แล้วนะครับผมแต่ว่าเรียนสรุปแล้วกันว่ามี3ประการนะครับผมประการแรกก็คือเรื่องของ supply chain disruption หรือว่าห่วงโซ่อุปทานที่มีปัญหาจริงๆประเด็นนี้เราก็เริ่มเห็นการคลี่คลายในระดับหนึ่งนะฮะพวกเรือตามที่จอดรอตามท่าเรือต่างๆเนี่ยเริ่มมีการลดลงนะฮะแล้วก็เรื่องการผลิตต่างๆอย่างทาง CEO ของนิสสันก็เพิ่งพูดมาว่าเรื่อง chip shortage เนี่ยเขาเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับผมประเด็นที่2มันเกิดจากเรื่องของ commodity price หรือว่าราคาโภคภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นนะฮะเรา episode ก่อนหน้าโน้นสักพักหนึ่งพี่กับน้องโบ๊ทใช่ไหมครับผมก็คุยกันในเรื่องของตัวอลูมิเนียมอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆราคามันเริ่มดีขึ้นนะสถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายในระดับหนึ่งนะเพราะว่า supply มันเริ่มกลับมาในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็จริงๆถ้าดูในแง่ของ demand ด้วยเนี่ยตัวอย่างที่เรียนไปโอไมครอนมันก็น่าจะทำให้ demand มันน่าจะชะลอลงในช่วงสั้นนะครับผมแต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าในสาเหตุประการที่3ของเงินเฟ้อคือเรื่องของความคาดหวังเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะเรื่องของ inflation expectation นี่ค่อนข้างถาวรนิดนึงนะคือหมายถึงว่าเราก็เห็นการขึ้นของราคาบ้านนะครับผมเห็นค่าเช่าบ้านนะฮะก็ขึ้นรวมไปถึงเรื่องของค่าจ้างเนี่ยก็ขึ้นต่อเนื่องเพราะว่ามีเรื่องของการขาดแคลนแรงงานอะไรต่างๆด้วยอันนี้มันก็กระทบมาในเรื่องของความถาวรของการขึ้นอยู่เหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับผมฉะนั้นถ้าเขาจะต้องการจะ tightening เร็วขึ้นเพื่อคุมในสาเหตุที่3เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าประเด็นที่เรามองว่าความเสี่ยงเรื่องของโอไมครอนที่มันเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของความเสี่ยงของเศรษฐกิจในไตรมาสที่1เนี่ยมันมีมากขึ้นนะครับผมทั้งการระบาดของโอไมครอนการล็อกดาวน์รวมถึงเดลต้าที่ยังไม่หายไปนะฮะก็แน่นอนว่าน่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญนะฮะประเด็นเรื่อง stagflation นะฮะหรือว่า เงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงอยู่แต่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยอาจจะเห็นมากขึ้น PMI น่าจะลงแรงขึ้นในช่วงปลายปีต่อต้นปีนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยมันก็จะดึงเรื่องของ inflation expectation ต่างๆเนี่ยมันลดลงพร้อมๆกับเรื่องของ commodity price หรือราคาโภคภัณฑ์ก็ลดลงด้วยอย่างเราเห็นน้ำมันล่าสุดนะฮะตัว Brent ก็70แล้วใช่ไหมฮะ70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยเมื่ออาทิตย์ก่อนยัง80กว่าอยู่เลยนะครับผมซึ่งราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยมันก็จะกดดันให้เงินเฟ้อเริ่มชะลอลงแล้วก็กลับมาอยู่ใน range 2% ในครึ่งปีหลังนะฮะนี่คือมุมมองของเราแต่แน่นอนว่าในมุมของพี่นะครับผมก็คือภาพเศรษฐกิจแบบนี้มันก็อาจจะทำให้การลงทุนอาจจะดูไม่ค่อยสดใสจากนี้ไปจนถึงไตรมาสหนึ่งนะครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยในภาพความเสี่ยงเงินเฟ้อที่เริ่มลดลงแล้วก็เฟดไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีหลังตามมุมมองของเรานะครับอาจจะขึ้นสักครั้งหนึ่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ในเรื่องของภาพเรื่องของเศรษฐกิจและการลงทุนยังพอไปได้นะครับผมแต่ว่าแน่นอนการล็อกดาวน์ก็น่าจะกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจไทยแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจโลกเหมือนกันนะครับผมก็ถ้า เร็วๆที่เรา run โมเดลเนี่ยนะครับผมเศรษฐกิจโลกก็อาจจะมีการที่จะลดลงจากประมาณ 4.9% อยู่เกือบ 5% นะลงมาอยู่แถวๆ 4.5 เลยนะครับผมลงมา 50 บิปนะครับผมรวมไปถึงเรื่องของตัวภาคของไทยเนี่ยจากเราที่มอง 3.6 นะครับผมดีไม่ดีเนี่ยอาจจะเหลือ 3 นะครับผมก็คงต้องชะลอลงนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยเราก็คงต้องติดตามในเรื่องของภาพการประชุมของเฟดในวันที่ 14-15 ธันวาคมอย่างใกล้ชิดว่าธีมในเรื่องนโยบายการเงินเขาเป็นยังไงนะครับผมฉะนั้นอันนี้คือภาพของเศรษฐกิจทั้งหมดนะจากผลจากเรื่องของตัวการ tightening ด้วยแล้วก็แต่เรื่องโอไมครอนด้วยในระดับหนึ่งฉะนั้นพี่ขอถามกลับในประเด็นสุดท้ายแล้วกันนะครับผมว่ามองของพี่เศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยที่เคยมองว่ามี normalization หรือกลับมาเป็นปกติแต่ว่าพอโดนผลกระทบจาก2ปัจจัยลบแรงๆเนี่ยมันก็น่าจะมีปัจจัยเสี่ยงเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยอย่างที่เรียนให้ฟังเนี่ยถ้าถามกลับไปที่น้องโบ๊ทเนี่ยภาพการลงทุนนับจากนี้ไปจนถึงปีหน้าหรืออย่างน้อยแค่ไตรมาสหนึ่งในระยะต่อไปเนี่ยน้องโบ๊ทมองว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับขอบคุณครับพี่ออสตินครับภาพ2ภาพใหญ่ๆนะครับก็คือตัว QE tapering กับตัว Omicron อาจจะทำให้ภาพของการลงทุนมีการเปลี่ยนไปบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับหรือว่าไปในทิศทางที่แย่ลงดีกว่านะครับพี่เพราะว่าก่อนหน้านี้เรื่องเกี่ยวกับตัวไวรัสเราก็อยู่ในภาพที่กำลังจะเป็นภาพของการเปิดเมืองจะมีการฉีด booster นะครับแล้วก็จะมีการเปิดประเทศมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวขึ้นตั้งแต่ในช่วงของไตรมาสที่1เป็นต้นไปในส่วนของตัว QE tapering หรือว่าในส่วนของตัวนโยบายการเงินที่ตึงตัวมากขึ้นเนี่ยผมว่าภาพนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยน landscape นะครับของการลงทุนเท่าไหร่นักอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่กระตุ้นนะครับอาจจะไม่เหมือนกับที่ตลาดคิดเอาไว้แต่จริงๆภาพของการทำ QE tapering นะครับที่ทำ 15,000 ล้านต่อเดือนกลายเป็น 30,000 ล้านต่อเดือนเนี่ยนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นภาพที่เร่งตัวขึ้นนะครับมันอาจจะทำให้กระทบกับภาพ liquidity กับ valuation ทำให้มากดดันนะครับตลาดเพิ่มเติมดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวนโยบายทางเศรษฐกิจนะครับหรือว่าตัวนโยบายการเงินที่มันตึงตัวมากขึ้นเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวลงอันนี้แน่นอนนะว่าภาพของตัว market return นะครับต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากนักการคาดหวัง return สูงๆเนี่ยก็อาจจะทำได้ค่อนข้างยากอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาหุ้นในภาพรวมก็มีการปรับตัวลดลงนะครับมากกว่า 5% แล้วแล้วก็ในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมก็มีการปรับตัวลดลงทั้งหมดนะครับนั้นเนี่ยถ้ามองในมิตินี้ easing นะครับfinancial condition เนี่ยนะครับมันอาจจะยังคง favor อยู่แต่มัน favor น้อยลงอันนี้ตัวตลาดหุ้นในภาพรวมในปี 2022 เนี่ยมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะครับเท่ากับในช่วงของปี 2021 นะครับในการคาดหวังอาจจะทำได้ค่อนข้างยากในเชิงของตัวตลาดนะครับแต่เราก็ยังคงเชื่อว่าภาพของการลงทุนเนี่ยยังสามารถจะลงทุนได้อยู่หากว่าใครรับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะครับในช่วงเวลานี้นะครับตลาดมีความผันผวนทั้ง Omicron ทั้ง QE tapering ก็อาจจะลดความเสี่ยงถึงเงินสดบ้างหรือว่าใครบอกว่าเฮ้ยตัวตลาดหุ้นเดี๋ยวมันก็ฟื้นมีการฟื้นขึ้นมาก็รอหาจังหวะดีๆนะครับใครไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนนะครับแต่ยังคงอยากอยู่ในตลาดหุ้นก็เน้นในส่วนของตัวหุ้นที่เป็น quality เป็นหุ้น low beta เป็นหุ้นที่มี high dividend ก็อาจจะช่วยในแง่ของตัวผลตอบแทนได้บ้างระดับหนึ่งในฝั่งของตัว กลุ่มอุตสาหกรรมที่เรามองว่าหากว่าตัวเศรษฐกิจนะครับมันเริ่มมีการชะลอตัวลงแล้วก็เป็นภาพของตัว QE tapering ต่างๆเนี่ยเราก็อยากจะบอกว่าตัวกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับอาจจะมองข้ามไปหน่อยแล้วไปเน้นในส่วนของตัวหุ้นนะครับ4ลักษณะลักษณะแรกนะครับก็คือเป็น high pricing power นะครับที่สามารถจะต่อกรกับภาพของตัว inflation ได้ดีๆ2ครับก็คือได้ประโยชน์นะครับจากภาพของตัว yield ที่อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงสั้น 3 เราก็ต้องเน้นละเรื่องเกี่ยวกับตัว inexpensive growth นะครับหุ้นตัวไหนที่มี growth เยอะๆ valuation ไม่ได้สูงมากนักหรือว่าในส่วนของตัว growth at reasonable price นะครับราคาอาจจะไม่ได้ถูกมากนักนะครับแต่ก็ราคาสมเหตุสมผลแล้วก็4นะครับก็อาจจะเลือกเป็น quality stock ที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวนะครับหรือว่าไปเล่นในธีมใหญ่ๆอย่างพวก semiconductor อย่างในส่วนของตัว clean energy ESG นะครับ electric vehicle ธีมพวกนี้มันน่าจะเป็นธีมใหญ่ๆสำหรับปี 2022 นะครับอย่างน้อยก็ได้รับผลกระทบจากตัวโควิด -19 ในระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ามี story สนับสนุนนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ภาพของการลงทุนอาจจะมีผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาดได้ในช่วงของปี 2022 ครับ
แหมขอบคุณมากเลยครับชัดเจนมากขึ้นเลยว่าแม้จะ มีความเสี่ยงมากขึ้นอาจจะให้ถือเงินสดมากขึ้นแต่ถ้ายังอยากลงทุนก็ใน4ลักษณะไม่ว่าจะเป็น high pricing power เรื่องของหุ้นที่รับมือเรื่องของการที่ bond yield เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือว่าตัวที่งบการเงินยังดีอยู่ growth at reasonable price รวมถึงธีมใหญ่ๆอย่างพวก clean energy แล้วก็ EV เป็นกลุ่มที่สามารถที่จะลงทุนได้ท่ามกลางความเสี่ยงที่อาจจะเริ่มมีมากขึ้นจาก2ปัจจัยใหญ่ที่เข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่น้องโบ๊ทมองในวันนี้แล้วก็เป็นประเด็นที่ทั้งผมแล้วก็น้องโบ๊ทได้มองทั้งในเรื่องของ ความเสี่ยงในเรื่องของ Omicorn แล้วก็ความเสี่ยงในเรื่องของการทำ QE tapering ที่จะมีการทำอย่างเร็วขึ้นด้วยฉะนั้นอันนี้ก็คือ Hot Question สำหรับ episode นี้นะครับผมก็พบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ผมแล้วก็น้องโบ๊ทขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ